ไม่มีอะไรดีไปกว่าการถูกปลุกจากตู้เย็น ฉันรู้สึกหลับเต็มอิ่มสุดๆ และนี่คือรองเท้าแตะน้ำแข็งสุดโปรดของฉัน อยู่ถูกที่พอดีเลย เช้าที่อบอุ่นสำหรับทุกคน เพื่อที่จะได้ตื่นอย่างเต็มที่ฉันแค่ต้องการถ่านที่กำลังเผาไหม้ร้อนๆ โอ้ เผาไปเลย จิบโค้กเย็นๆสักนิดคงจะดี โอ้ฉันคงทำมันเย็นมากเกินไป มันเกิดขึ้นกับฉันเสมอเลย งั้นฉันคงเปลี่ยนให้มันเป็น snowball เอมม่าระวังนะ นี่มันอะไรกัน แค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฉัน ก็ได้ งั้นฉันมีของตอบแทน ตัวฉันเต็มไปด้วยหิมะน้ำอัดลม เธอคิดว่าตัวเองตลกมากใช่ไหม เธอคิดว่าการโจมตีจบแล้วเหรอ ไม่มีทางซะหรอก ฉันจะละลายเธอด้วยพลังความร้อนของฉัน เธอก็ไม่ได้ทำสักหน่อย ยังดีนะมีต้นไม้ออกมา ที่ต้องทำก็แค่ทำให้มันกลายเป็นสีน้ำเงิน นี่แหละที่เรียกว่าเวทมนต์ ดีขึ้นเยอะเลย ไม่เลวซูซี่ แต่ต้นไม้นี้ยังขาดสีแดงอยู่นะ หยุดเลย เธอกำลังทำลายมัน ค่อยลงตัวขึ้นหน่อย ฉันทำให้มันสวยขึ้น แต่ฉันว่าเธอไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ฉันคิดมาตลอดทั้งวันว่าอยากแช่น้ำเย็นๆ เอาไม่นะ นี่มันน้ำร้อนจีเลย โอ้ยนิ้วฉันถูกลวก ฉันคิดว่าเอมม่าอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆ ไม่เป็นไร ฉันจะแก้มันเดี๋ยวนี้ แค่ทำให้มันเย็นขึ้นไม่กี่องศา Perfect นี่แหละสวรรค์เลย โทรศัพท์ของฉัน อีกแล้ว โชคร้ายจริงๆ
What?
โอ้ยมันกลายเป็นน้ำแข็งไปด้วย ตอนนี้ก็ถึงเวลาผ่อนคลายร่างกายของฉันแล้ว ทำไมน้ำมันถึงเย็นขนาดนี้ ฉันคิดว่าฉันเพิ่งโดนน้ำแข็งกัด ฮู้เขายังชั่วหน่อย ตอนนี้ก็แค่เพิ่มอุณหภูมิ แค่ไม่กี่วิเท่านั้นมันก็จะสมบูรณ์ การเปลี่ยนน้ำให้เป็นน้ำนมอุ่นๆคือความคิดที่ยอดเยี่ยม ถ้าเธออยากทำอะไรสักอย่างเธอต้องทำให้เต็มที่ นี่มันยังไม่พอ
No.
ยิ่งเยอะก็ยิ่งสนุก และเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นด้วย
No.
ใกล้เคียงแล้วแต่ฉันทำได้ดีกว่านี้
Wow.
นี่มันมหัศจรรย์มาก มันเหมือนกับกำลังแช่อยู่ในความฝันแสนหวาน และสำหรับของโรยหน้า ฉันมีมาร์ชเมลโล่ อร่อยจัง แถมฉันยังมีหลอดขนาดยักษ์ที่เหมาะกับการดื่มโกโก้ร้อนนี้ด้วย อร่อย
Uh-huh.
ฉันไม่อยากทำอย่างอื่นเลยนอกจากแช่ในน้ำโกโก้ร้อนๆแบบนี้
Mm.
สาวๆมาแล้ว อันนี้ของเธอและนี่ของเธอ แค่อย่าสลับกันนะ เอฟนี่ตลกจัง มาลองดื่มกันเถอะ โอ้ไม่นะ มันร้อน ฉันต้องการพายุหิมะเดี๋ยวนี้ เธอเป็นอะไรไป ทำไมอยู่ๆถึงโมโห ทำไมฉันถึงยกแก้วไม่ได้ นี่มันติดอยู่กับโต๊ะเหรอ อ๋อทำไมมันลื่นจัง นี่มันเพิ่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกล้าดียังไง ฉันโมโหสุดขีดแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเผาร้านนี้ให้ราบไปเลย ดูเหมือนว่าเธอจะโมโหพอๆกับฉันเลยนะ ไปกันเถอะ สุขสันต์วันหยุด เราออกมาโดยทั้งที่ยังไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้ฉันหิวสุดๆ อยากกินนมอุ่นๆสักหน่อยไหม ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น เสียบมันเข้าไปและเพียง ไอศครีมสำหรับทุกคน
Wow!
โอ้โห
Mm.
อร่อยจัง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอกินมันได้ยังไง ง่ายจะตาย แต่บางทีเราน่าจะมีอะไรที่อิ่มท้องมากกว่านี้นะ อย่างเช่นไก่อบกันไง
Okay.
ฟังดูดีสำหรับฉัน ฉันทำให้สุกได้ภายในไม่กี่วิ อีกแป๊บหนึ่ง มันดูน่ากินมาก นั่นเป็นเพราะฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหาร เอมม่า ฉันว่าเธอควรจะกลับด้านมันนะ โอ้ เธอพูดถูก ฉันคงใช้ไฟแรงมากเกินไป ซูซี่ ฉันมีบางอย่างจะให้เธอ ขอบคุณ ฉันรอไม่ไหวที่จะเปิดดูมันแล้ว ว้าว รองเท้าส้นสูง แถมยังมีน้ำแข็งด้วย ฉันอยากได้รองเท้าแบบนี้มานานแล้ว ฉันจะลองใส่มันเดี๋ยวนี้เลย พวกมันสวยสุดๆไปเลย ขอบคุณมากนะ ฉันก็มีของขวัญให้เธอเหมือนกันเอมม่า นี่ไง เธอน่ารักมาก ขอบคุณ นี่มันสีของฉันเลย และฉันก็อยากได้ถุงมือแบบนี้มานานแล้ว มันทั้งนุ่มและอุ่น และฉันชอบแบบนี้เลย เธอได้กลิ่นอะไรไหมนั่นมันควันเหรอ ฉันมาคิดว่ามันมาจากเธอนะเอมม่า ตายจริง ฉันทำมันไหม้เป็นรูเลย ไม่ต้องห่วงนะสาวๆ ฉันมาช่วยแล้ว ฟิวฉันคิดว่าเราไม่เสียหายอะไรมาก ใช่ เว้นแต่ว่าฉันดูเหมือนขนมคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยวิปครีม และของขวัญฉันก็พังหมดเลย ว้าว สตรอเบอรี่ และของฉันเย็นมากเลย เหมือนเพิ่งออกมาจากช่อง freeze ฉันไม่เข้าใจว่าเธอจะบ่นสตรอเบอรี่แช่แข็งทำไม มัน perfect มาก และสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตก็เข้ากันสุดๆ ว้าว เธอเพิ่งละลายมัน ใช่ แบบนี้อร่อยกว่า ดูสิ ฉันมีแยมสตรอเบอรี่ด้วย และนี่มันอร่อยสุดๆ เริ่มด้วยการใส่สตรอเบอรี่ลงไปทั้งหมด
Na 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 na.
จากนั้นก็เพิ่มช็อกโกแลตลงไปเลย ว้าว น้ำพุกลายเป็นรสสตรอเบอรี่ และเครื่องดื่มของฉันก็รสสุดๆ แต่ฉันบ้าง ฉันหวังว่าซอสจะไม่ทำให้รสชาติเสียนะ อร่อย ว้าว ปากของเธอกลายเป็นสีฟ้า เหมือนสตรอเบอรี่ของเธอเลย เจ๋ง ฉันคิดว่ามันเย็นขึ้น คงจะอร่อยขึ้นไปอีก ดูสตรอเบอรี่น้ำแข็งของฉันสิ มันฝรั่งทอดกรอบเยี่ยมมาดูกันเถอะว่าอะไรอยู่ข้างใน โหมีน้ำแข็งไปแล้วครึ่งหนึ่ง
Huh?
What?
โยนมันทิ้งก่อนละกัน เอ๋อบางอันก็ตกลงไปในน้ำพุด้วย บางทีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ สงสัยจังว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ
Mmm.
มันเข้ากันสุดๆฉันชอบนะ ฉันพร้อมจะลองของฉันบ้างแล้ว เอาไม่ถ่านเต็มไปหมดเลย อีกทั้งขนมของฉันก็ไหม้ด้วย บางทีเนี่ยอาจจะช่วยได้แต่ยังไงมันก็ดูไม่น่ากินอยู่ดี อิวมันกินไม่ได้เลย
No, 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 no.
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บรอกโคลีฉันเกลียดมันสุดๆ อิวและของฉันก็ไหม้ด้วย
What?
แต่ของฉันถูกแช่น้ำแข็งอะ ฉันว่าเราไม่มีทางเลือกนอกจากไปต่อ ฉันจะใส่ช็อกโกแลตไปเยอะๆเลยและโรยด้วยเม็ดเรนโบว์
Uh-oh.
ไม่ฉันไม่อยากเสี่ยงอยู่ดี ฉันหวังว่าฉันจะจัดการจานของฉันได้และไม่ทำให้ฟันหักด้วยอ๋อฉันนึกออกแล้วถึงเวลาของน้ำปั่น ใส่บรอกโคลีลงไปในโถปั่นให้หมดเลยจากนั้นก็เชื่อมมันด้วยช็อกโกแลตและปั่น หวังว่ามันจะดีต่อสุขภาพและอร่อยด้วย เป็นกำลังใจให้ฉันด้วย
Okay.
มันอร่อยเลิศจริงๆเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย
Oh.
จริงเหรอขอฉันลองได้ไหม กลิ่นก็ดีด้วย ดื่มเลยเวนดี้ โอ้ยเธอหลอกฉันนี่ เลอะเทอะไปหมดแล้ว มัชเมลโล่ในน้ำแข็งและจะไม่มีและฉันจะกินมันยังไงดี ของฉันสดจากแคมป์กองไฟเลยปิ้งได้ perfect มากฉันนี่โชคดีจังอู้ทั้งอร่อยและสนุก ไม่มีทางที่ช็อกโกแลตจะไม่เข้ากับมัน ดูน่ากินสุดๆ บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยละลายน้ำแข็งได้บ้าง เฮ้อไม่เลยสักนิด น่าสงสาร ฉันเห็นว่าเธอกำลังลำบาก ฉันช่วยได้นะ เอานี่ไง เอาไปสิ
What?
ถ้าเธอคิดว่ามันช่วยได้ โอ๊ย มันระเบิดเต็มหน้าฉันเลย ใช่ มันได้ผล ไข่น้ำแข็ง ดูไม่น่ากินสักนิดเลย ไข่ทอดของฉันก็ไม่ดีไปกว่ากัน เพราะว่าฉันนึกไม่ออกว่าจะต้องกินยังไงกับช็อกโกแลต
No, do.
เป็นไงบ้าง ยอมแพ้ ฉันพอแล้ว โอ้และของฉันล่ะ ไข่ของฉันมันติดจานเลย ไม่เป็นไร เพราะฉันมีตัวช่วย นี่ไง ตะหลิวจะงัดมันออกมาได้ เอาล่ะนะ มันกำลังจะไปไหน
What?
ว้าว มันตกลงมาแรงมาก และตอนนี้มันก็ติดกับโต๊ะเลย ฉันนี่โชคร้ายสุดๆ โอ้ย ใช่ นี่มันแย่เข้าไปอีก หรือเปล่านะ ก็ใช่ แต่ฉันจะลองชิมดู มันแข็งเป็นน้ำหินเลย และก็ไม่อร่อยด้วย โอ้ย ฉันต้องล้างปากโดยด่วน พิซซ่าทั้งสดทั้งร้อน ในที่สุดฉันก็มีอะไรดีๆบ้าง โอ้ยฉันเพิ่งลวกเนื้อตัวเอง
What?
ของฉันไม่ลวก แต่อาจจะเป็นน้ำแข็งกัดมากกว่า หันหลังกลับไม่ได้แล้ว ฉันเริ่มด้วยพิซซ่าสีฟ้าชิ้นนี้ มันเย็น เย็นมากๆ แค่ดูก็เสียวฟันแล้ว ใช่สิ ฉันมีเตารีด นี่ยังไงล่ะ เดี๋ยวฉันจะอุ่นพิซซ่าสักหน่อย ควันมาจากไหนนะ เอาไม่ ทำไมฉันไม่ระวังเลย ฉันทำให้มันแย่ลงไปอีกด้วย รอบนี้ฉันต้องหิวมากแน่ๆฉันคงไม่พูดแบบเดียวกัน แย่จังที่ฉันต้องทำลายพิซซ่าด้วยซอสช็อกโกแลต และทำไมไม่เปลี่ยนน้ำพุให้เป็นชีสล่ะ นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง ลงตัวสุดๆ
Nummy.
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย เฟรนช์ฟรายแช่แข็งดวงฉันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
Oh, no!
ฉันเข้าใจเธอนะชัดเลยว่าเฟรนช์ฟรายร้อนๆของฉันมันน่ากินกว่าเยอะขนาดกินกับช็อกโกแลตก็อร่อย บางทีของฉันอาจจะดีก็ได้มั้ง ฉันจะลองเสี่ยงดู บรู แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้วไดร้อนคงช่วยได้ โอ้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้เฟรนช์ฟรายของฉันกลายเป็นมันฝรั่งบดไปแล้ว เธอคิดว่านี่ตลกใช่ไหม และถ้านี่ล่ะ โจมตี เธอทำแบบนี้ทำไม?